3 ราศีดวงงานเด่น เดือนเมษายนมีตัวช่วยดี งานปังมีชื่อเสียง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 3 ราศีดวงงานเด่น เดือนเมษายนตัวช่วยดี งานปังมีชื่อเสียง ได้แก่ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์ดวงปังมีชื่อเสียง ดวงดาวประจำราศีมีพลัง โดยเฉพาะช่วงหลังสงกรานต์จะทำให้โดดเด่นเรื่องมีชื่อเสียงในการทำงาน วงการที่รับผิดชอบ มีโอกาสในความก้าวหน้า ใครที่รอลุ้นเรื่องการโยกย้าย การเรียน การศึกษาต่อ เลื่อนขั้น ในเดือนเมษายนนี้จะมีจังหวะดีและข่าวดีเข้ามารวมถึงคนที่ต้องการเดินทางไกลก็จะได้รับข่าวดีเช่นกัน แต่ต้องเตือนเรื่องของการใช้เงินอย่างต่อเนื่อง ในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์มีเรื่องที่ต้องจ่ายเยอะ ปัญหาการเงิน รวมถึงความวุ่นวายเรื่องทรัพย์สิน มรดก ที่ดิน ต้องหมั่นตรวจสอบ ยังต้องระวังเรื่องคดีความหรือการฟ้องร้อง รวมถึงเรื่องความรักที่ต้องพักไปก่อน พ้นเดือนเมษายนไป ดวงดาวน่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดี และต้องระวังเรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุ หรือการเจ็บตัว ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษเป็นราศีเด่นการทำงาน อะไรที่เป็นอุปสรรค ความเครียด หรือเรื่องที่เคยติดขัดก่อนหน้านี้ อดใจรอนิดก่อน เมื่อเลยสงกรานต์แล้ว มีตัวช่วยเข้ามา มีผู้ใหญ่เมตตา เพื่อนฝูงช่วยเหลือ ลูกค้าเอ็นดู ทำให้มีโอกาสขยับขยายในเรื่องของการทำงาน มีโอกาสก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง เดือนนี้จะมีการเดินทางมากกว่าปกติ จะเป็นการเดินทางที่ทำให้เกิดข่าวดีขึ้น การติดต่อกับลูกค้าทางไกลในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศจะส่งผลดี แต่ต้องเตือนในเรื่องของการใช้เงิน เป็นราศีที่มีการช็อปแหลก มีรายการเงินออกหรือรายจ่ายเกิดขึ้น ให้ระมัดระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอย เป็นเดือนที่กระเป๋ารั่วพอสมควร รวมถึงเรื่องความรักที่ต้องระวัง โดยเฉพาะคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้ว ความรักอาจสะดุดตัวลง มีเรื่องปัญหา มีปากเสียงกัน สามารถแก้เคล็ดได้ด้วยการเดินทางด้วยกัน การเปลี่ยนบรรยากาศหรือสถานที่จะช่วยลดความรุนแรงของดวงดาวในเดือนนี้ได้ ราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกัน ในเดือนนี้ดวงการเงินแข็งแรงมาก มีพลังแข็งแกร่งในรอบปี การเงินคลี่คลาย ต้องย้ำว่าไม่ใช่เรื่องโชคลาภ แต่เป็นเรื่องรายได้ การเงินปิดการขายได้ มีข่าวดีเรื่องการเงิน แต่มีรายจ่ายคนรอบตัวมาก ญาติพี่น้อง คู่ครอง ต้องวางแผนให้สมดุลกัน ไม่งั้นเงินจะหมดไป การงานต้องระวังเจอคนเยอะ อาจไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง คนเรียกหาต้องจัดตารางเวลาชีวิตให้ดี หรืองานที่เจอคนเยอะอยู่แล้ว เช่นต้องไปประชุมสัมมนา ก็จะช่วยแก้เคล็ดความแรงของดวงดาวได้ ดวงความรักชุลมุนจริงๆ มีเสน่ห์ แต่ต้องไปโฟกัสเรื่องการทำงานหาเงิน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ